สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยทุกท่าน ทั้งในพื้นที่สงขลา วิทยาเขตตรัง และวิทยาเขตนครศรีธรรมราช ในนามของผู้บริหาร คณาจารย์ทุกท่าน ขอต้อนรับลูกศิษย์ทุกท่านเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จริงๆผมอยากจะไปพบนักศึกษาในทุกพื้นที่ แต่เนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงใช้วิธีการสื่อสารมายังลูกศิษย์นักศึกษาใหม่ทุกท่าน ผ่านวิธีสื่อสารแบบออนไลน์ นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ลูกศิษย์ที่รักทุกท่าน การศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยจำเป็นที่จะต้องศึกษา เรียนรู้ในหลายมิติ เพื่อให้เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ สมกับเป็นบัณฑิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนรู้ของในรั้วมหาวิทยาลัย ลูกศิษย์ทุกท่านจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ hard skill ที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องทักษะในห้องเรียน ทักษะเชิงปฏิบัติ ในวิชาชีพที่ลูกศิษย์ทุกท่านจะต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ ก็ศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์จากแหล่งความรู้ที่มหาวิทยาลัยจัดให้ เพื่อให้นักศึกษาทุกท่านได้มีทักษะในเชิงวิชาชีพ สมกับการเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย อีกประการหนึ่งคือต้องมี soft skill นักศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกคนจะต้องมีการเรียนรู้เท่าทันในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของภาษา ในเรื่องของทักษะของการสื่อสาร การทำงานร่วมกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ในรั้วมหาวิทยาลัย และนอกรั้วมหาวิทยาลัย ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า การปฏิบัติตัวในรั้วของมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่ปกติ ลักษณะของ New Normal หลายๆเรื่อง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้ปลอดภัยจาก การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยต่อจากนี้ไปก็เป็นในลักษณะของ New Normal ที่จะต้องมีการป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือการ ปฏิบัติการตาม ระบบของสาธารณสุขที่วางไว้ สิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากลูกศิษย์ทุกท่าน ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัย ในด้านของสุขภาพของลูกศิษย์ทุกคน ก็ในนามของ ผู้บริหาร และคณาจารย์ทุกท่านก็ขอต้อนรับลูกศิษย์ทุกท่าน เข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัย นับแต่วินาทีนี้ ถือว่านักศึกษาใหม่ทุกท่านเป็นลูกศิษย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยโดยสมบูรณ์